สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ วาเครือวัลย์นะครับ จะมาแบ่งปันความรู้พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ ในพิมพ์ต่างๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ใน EP นี้นะครับก็จะมา แบ่งปันความรู้แล้วก็สอนดูเกี่ยวกับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ ในพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับ เป็นโซนของวัดปากทะเลนะครับ เรามาดูองค์แรกกันก่อนเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่หลังแบบ หลวงพ่อแก้ว นะครับ ในโซนวัดปากทะเลนะครับ พิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ที่ล้อพิมพ์และก็เก๊เยอะที่สุดนะครับ เนื่องจากว่า พระ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่และหายากมากนะครับ อันนี้เป็นตัวจริงนะครับ ผมจะมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ดูนะครับว่าตัวจริงต่างจากตัวเก๊ยังไงนะครับ นี่ตัวจริงพี่เห็นไหมครับ จะมีซอกตรงนี้เห็นไหมครับนี่ หนึ่งนะครับจุดตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ สำหรับพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์ใหญ่ หนึ่งจุดนะครับสองดูเนื้อเห็นไหมครับเห็นไหม จะมีเม็ดปุดๆๆนะครับ เห็นไหม ดูความแห้งของเนื้อพระนะครับ เห็นไหมครับ ที่ผมเคยแนะนำและบอกกล่าวไป เส้นตรงนี้ต้องมีนะครับ เห็นไหมครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ด้านหลังอย่าไปดูนะครับว่า ต้องเป็นยังไงนะครับ แต่ตำหนิต้องมีทุกองค์นะครับ เส้นนี้เป็นสำหรับพิมพ์ใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนของวัดเครือวัลย์หรือโซนของวัดปากเลนะครับ เห็นไหมครับ จะมีน้ำตาล อันนี้พี่ลองดูครับ โอเคครับ จะมีน้ำตาลนะครับ เห็นไหมครับ ที่ผมเคยบอกจะเหมือนมือปาดนะครับ พวกนี้นะครับ เนี่ยครับต้องมีนะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์นี้นะครับ ต้องมีนะครับ ทุกองค์ ความแห้งของพระองค์นี้นะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีเนื้อเกินนะครับนิดหน่อย แต่องค์นี้นะครับ เป็นจุ่มรักน้ำเกลี้ยงนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าแบบ รักนะครับ โดนพวกเนื้อพระนะครับ ซึมไปหมดแล้ว ก็เลยเหลือแต่ความแห้งนะครับ แต่ยังมีคราบ ขาวๆอยู่นะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์นี้อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ แต่มาลองดูพิมพ์นี้ดีกว่านะครับ อันนี้นะครับเป็นพิมพ์ ใหญ่หลังแบบนะครับ วิธีการดูพิมพ์ใหญ่หลังแบบวัดปากทะเลนะครับ ที่ผมเคยบอกกล่าว กับเพื่อนเพื่อนพี่ๆไปนะครับ ที่ผมเคยแนะนำไปนะครับ หัวไหล่พระต้องใหญ่นะครับ หัวไหล่พระใหญ่พระเศียรพระจะสั้นนะครับ พระเศียรพระจะสั้นนะดู หัวไหล่จะใหญ่แต่พระเศียรจะสั้น ส่วนขานะครับที่ผมเคยแนะนำไป ส่วนขานะครับ ส่วนขาเห็นไหมครับมีความเว้า โค้งเว้านะครับ ปรับกล้องแป๊บนึง โอเค อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่ทุกพิมพ์นะครับต้องมีนะครับ พิมพ์ใหญ่ทุกพิมพ์ต้องมีนะครับอันนี้ เห็นไหมครับ ที่ผมเคยบอกกล่าวพิมพ์ใหญ่ทุกพิมพ์ต้องมีครับเส้นตรงนี้ ลักก็สำคัญนะครับเป็นส่วนสำคัญในการดูนะครับแต่ด้านหลังพิมพ์ใหญ่ส่วนใหญ่ทุกองค์นะครับจะเป็น มือปาดนะครับ ไม่ได้เป็นแบบการ เป็นโค้งเว้ามนนะครับส่วนใหญ่ต้องเป็น มือปาดเท่านั้นนะครับ อันนี้นะครับส่วนเนื้อนะครับเนื้อนะครับก็จะมี 3-4 เนื้อนะครับสำหรับวัดปากทะเลนะครับ อันนี้เป็นเนื้อก้นครกนะครับจอกเทาๆหน่อย เทาๆนะครับซึ่งต่างจากองค์นี้ครับองค์นี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ คลุกลักนะครับ นี่ก็จะเป็นนี่นะ อันนี้เป็นโซนของวัดปากทะเลนะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ก็หายากอยู่นะครับโซนวัดปากทะเลแต่ก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าไงก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวผมจะมา ชี้ตำหนิให้ดูนะครับเกี่ยวกับลักต่างๆนะครับตามซอกแขนพระนะครับ มีความแห้งยังไงนะครับผม อันนี้นะครับเป็นพิมพ์วัดปากทะเลนะครับเดี๋ยวผมจะมาลอง บอกกล่าวเกี่ยวกับ ลักนะครับ เสียดายองค์นี้เลี่ยมดูเลี่ยมไปแล้วนะครับเพราะว่ากัน โดนมือโดนอะไรนะครับ ลองดูนะครับ อาจจะซูมได้ไม่ใกล้นะครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ย ลักนะครับความแห้งของลักนะครับดู ความแห้งนะครับ ความสวยขององค์นี้นะครับ อย่างว่าครับตามกาลเวลานะครับ สำหรับ พิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ ถือว่าสวยสมบูรณ์เลยนะครับ อาจจะมีชำรุดบ้างนะครับ เป็นบางนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่า ลักนะครับมีการแตกร่อนออกไปนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนใหญ่วัดปากทะเลครับก็จะเป็นรักแดงครับเป็นรักเลือดนกนะครับ ถึง 90% เลย เห็นไหมครับ รักยางไม้ก็จะน้อยกว่า แต่เส้นที่ผมเคยแนะนำและบอกกล่าวนะครับคือเส้นตรงนี้นะครับต้องมีนะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่ทุกองค์ เห็นไหมครับพระเศียรเนี่ยไม่เราอย่าไปโฟกัสนะครับพระเศียรก็ตรงนี้เนื่องจากว่าอยู่ที่ผู้กดนะครับเขา กดเบากดแรงกดลึกแค่ไหนนะครับ เราดูแค่เนื้อพระเป็นหลักนะครับสำหรับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ สำหรับพิมพ์ใหญ่2องค์นี้ใน EP นี้นะครับผมก็ จะมาบอกกล่าวกับเพื่อนๆพี่ๆว่านะครับว่าในการดูจริงๆอ่ะดูที่ตำหนิที่ผมเคยบอกกล่าวและแนะนำไปนะครับ ระวังพิมพ์นี้นะครับพิมพ์นี้เกเยอะมากแต่ก็มีจุดสังเกตได้นะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ตามซอกแขนพวกนี้ครับ แต่ก็ควรพิจารณาดูจากสภาพองค์พระนะครับว่ามีความแห้งขนาดไหนนะครับถ้าเหมือนประมาณนี้เช่าได้เลยครับ เนี่ยเป็นรักน้ำเกลี้ยงนะครับจะเป็นคราบขาวๆเห็นไหมครับ พอ จุ่มกับรักเนี่ย จุ่มกับรักน้ำเกลี้ยงเนี่ย องค์พระก็ดูดไปหมดเลย เห็นไหมครับแต่ก็ยังคงสภาพอยู่นะครับ ใน EP นี้เกี่ยวกับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ พิมพ์ใหญ่หลังแบบทั้งสององค์นี้นะครับ ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตามรับชม นะครับผมวาเครือวัลย์จะนำเสนอสิ่งดีๆแล้วก็แบ่งปัน ความรู้แล้วก็ประสบการณ์นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับผมกราบขอบคุณไว้ในที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ